สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์นะครับผม วันที่ <coughs> สิบหก นะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพา เพื่อนๆทุกทุกท่านเลยนะครับผม พามาเลาะชมวิวนะครับผมเนาะเส้นทางบ้านหินอมนะครับทุกท่าน เส้นทางบ้านหินอมไป บ้าน เอ่อกรุงคำเนาะ นะครับหรือว่าไปบ้านโป่งสามัคคีไปอุทุมพรนะครับเส้นนี้นะครับผมเนาะเส้นนี้ นะครับมุ่งหน้าตรงไปเข้าสู่บ้านขุนคำนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ เอ่อ เส้นทางบ้านขุนคำ แล้วก็ยิงยาวนะครับยิงยาวเข้าเอ่อยิงยาวตรงไปเลยนะครับ ก็จะเข้าสู่บ้านโป่งสามัคคีเอ่อแล้วก็ไปเลี้ยวเอ่อขวา ขวายิงยาวนะครับ ก็จะเอ่อมีเอ่อก็จะเป็นเส้นทางไปสู่อุทุมพรนะครับ วันนี้ต้นยูคานะครับข้างทางสวยงามนะครับท้องฟ้าแจ่มใส นะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ นะครับ สวยงามธรรมชาติไปหมดนะครับ วันนี้ไม่มีฝนนะครับทุกท่านไม่มีฝนนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมากนะครับ บรรยากาศสวยงามธรรมชาตินะครับ บรรยากาศตามทุ่งนาเขาก็เริ่มเอ่อ เริ่มจะหว่านข้าวกันแล้วเนาะ นะครับ เริ่มจะนะครับ เริ่มจะหว่านข้าวกันแล้วนะครับ มุ่งหน้าตรงไปคือเข้าสู่ บ้านคงคำนะครับ แต่เราไม่ได้ไปเอ่อแต่ผมไม่ได้ไปบ้านคงคำนะครับ จะไปบ้าน เอ่อจะไปเลี้ยวขวา ไปบ้าน บุกแต้นะครับ ถนนโล่งมากนะครับทุกท่านนะครับถนนโล่งมากเลยนะครับผมเนาะ บรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้โรงเรียนก็เริ่มเปิดกันแล้วเนาะเริ่มเปิดเรียนกันแล้วนะครับแต่ละโรงเรียนนะครับ บ้านกรุงคำก็เริ่มเริ่มจะเปิดแล้วนะครับบ้านกรุงคำ คนยางก็เริ่มหินนมก็เริ่มนะครับ เปิดเรียนนะครับผมเนาะ เป็นภาคเรียนที่สองนะครับ แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับ แต่ละโรงเรียนนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้าน บุกแต้นะครับ เป็นหมู่บ้านบุกแต้นะครับทุกท่าน ก็จะยิงยาวเข้าไปนะครับผมเนาะ ดูข้างหน้าเกิดท้องฟ้านะครับดีมากเลยนะครับท้องฟ้าสวย นะครับ ถนนโล่งนะครับทุกท่าน อันนี้เป็นบ้าน ไทยบุเตยนะครับผ่านบ้านสุเทพมาแล้วนะครับ แล้วก็เลี้ยว ซ้ายนะครับ นี่ครับผมเนาะ บรรยากาศนะครับเห็นไหมต้นหมากอันนี้ใช่ต้นหมากต้นพร้าวนะครับต้นมะพร้าวนะครับ สุดยอดเลยครับผมเนาะ บรรยากาศดีมากแจ่มใสนะครับท้องฟ้าสวย ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดู ไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกๆดวงนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้ เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ ก็ต้องก้าวเดินต่อไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะขอลาทุกๆท่านไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ